ครับในบรรดาแม่พันธุ์ก็เสริมด้วย โปรตีนจากไข่นะครับ ผสมไปกับ ข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวโพดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนะเนี่ยครับ เป็ดเทศนะครับ ผมเลี้ยงเป็ดเทศไว้ กินด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ากินไม่ทันก็จะมาเตาะให้พ่อไก่แม่ไก่กินนะครับ บำรุงนะครับ แข็งแรงนะครับเนี่ย โปรตีนนะครับ เตาะลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกินไม่ได้นะเดี๋ยวเขา กินพร้อมข้าวเปลือกนะครับ กินพร้อมข้าวโพดเลยนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีข้าวโพดบดนะครับ ข้าวเปลือกแล้วก็ เตาะไข่นะครับ เป็ดนะครับ ลงไปใน บนข้าวนะครับเขาก็กินได้นะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ หรือน้องๆหลายคนนะครับ กลัวว่าแม่ไก่จะกินไข่ตัวเองไม่กินนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ส่วนให้กินก็ส่วนให้กินนะครับ ส่วนไข่ก็ไข่ ปกตินะครับเขาก็ไข่เขาปกตินะครับ มีลูกมีอะไรปกตินะครับ ไม่เคยที่จะกินไข่ตัวเองนะครับ นอกจากไข่ที่หล่นลงมาจากรังแล้วแตกนะครับ เขาจะกินนะ ของผมไม่มีมาเจาะไข่ ตัวเองกินคารังไม่มีนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะถ่าย นอกตะข่ายนะตะข่ายนี่ เป็นตะข่ายนะครับ ผมเอากล้องลอดไว้นะครับนี่ พ่อนี้ก็ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีต้องมีแล้วนะครับ ดูเกล็ดแข้งนะครับเห็นปะ นะครับ เป็นจระเข้ขบฟันแล้วครับเห็นปะ นี่ ไอตัวขาวๆนี่ก็เป็นลูกพ่อเทานะครับ เกิดจากแม่ พวกนี้จะเป็น inbreed นะครับเนี่ยสีเทาๆเนี่ยครับเนี่ยขาวๆเนี่ยนะครับ inbreed ก็หมายความว่า ลูกนะครับ แล้วก็พ่อทับลูกอีกทีออกมาเป็นไอสองตัวเนี้ยนะครับ เพื่อจะเก็บนะครับ ตัวเมียไว้ คงเหล่าคงกอนะครับ เก็บสายพันธุ์ไว้ครับ ครับผม